กับปเสียงกางจางพางพื้นเนื้อเสียงวามกับสีใสพายเพิดเสียนฝ่ายเลิศด้วยใยบัวสร้างสายหัว ส่วนแก้วเหลื่อมเลิศแล้วด้วยไหม ข้ามนายนับ คอนควงทองเป็นพื้นบางสับใบบางแพงพลข้า คำแสนคำตาวางแวนสับ เสียงสั่งใหญ่เหียงย่อเขา ทองเป็นเพื่อนบางเบา เพียวพองกระทำด้วยเส้นไฟเลือเลือดยองยอง พวงเปียวผู้ยงเยีย ผ้า ลายกางเปียมพันที่พดเปียเตและตกแต่งกางขาวแข็งเข้มขาวเป็นเส้นแหลมเหลืองยาว ใหญ่ยอนสาวเส้นสอนสนกลาง สายฟื้นคำเดียวฝตำเพียนพร้อมพร้อมวันคืน ทองเป็นเพื่อนยิ้มสุดกันนานเพียนลามด้วยลายดอกและดวงเครื่องจูมจีเจ้าเจ้าจอก็เป็นซอเหลื่อมหลายวันสามภาษาเมียนตกจี ตาหนู มามี เลี้ยง งอมตาหนึ่งหุบ มามยางว่องไว ตาหนึ่งหุบรถไฟกวายกงมางตาหนึ่งหุบ ด่วนลางด้วยคนยางทางตีนยอมลายขีนเกียงอ่อง ใน ผ้าพรพื้นดี ตาหนึ่งหุบลามเจ้าคูตาหนึ่งหุบบริสุทธิ์ด้วยหุบนางตามหนึ่งหุบดูลางด้วยตัวมอง สัง มอง กระต่ายเตียนตามหนึ่งห่วมกับ ตายเลียน หัว กา ดู ตะหัวแพ้คำคำยองยกเลยยกแรงเท้าเกี่ยวแก่นุ่งทอง ตาหนูเป็นน้ำมาสมุ เตฟองอยู่ในลวด ตา หนึ่งหัวลำจันสีสิ่งเพื่อโคสร้างตาหนึ่งหัวแม่ ก่อนใส่น้อง เหมือนสอนคอนและจุบแก้มตาหนึ่งหัวผู้สาวยุ่มเยี่ยมแย้มเป็นหัวตา ชายดี ตาหนึ่งหัวผู้หญิงตีอกคำไม่อาสู่ตันหัวยงผู้ มา ยุงเมีย ง ตาเนื้อ เจียเบียน บุ เจียมแอนตะนหกสลายแวนแล้วแลวิโพ นเนื้อ บายกายแลนลมไหลตาหนึ่งโอผู้สาวทัดดอกไม้และและและมายาม ตาหนึ่งโหมสังกลน้ำเป็นเนินเปียงเจรวิกพ่อมูสังการตาหนึ่งโหบไปอยู่ลาแลนแองแอง ตาหนึ่งโหมเท้าแอนมีศีลตาหนึ่งโหมน้องน้อยจะไม่อยู่แสมซ้อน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 จะละเวกจันแกมกิ่งตาหบมามิงอาชาใน ขีลาเรียบไปพังเต้นไตตามโค งสาเผาอยู่ อยู่ละยาม ตา หนึ่งหวมสมพุลนาน้อยซอยสุลพีจำปีปางกันในกลางการเกณฑ์ทานเทียนเหลืองก้อมเหลืองดินโดนลายลางทานเทียนขาวก้องขาวดินโดนสังอาทานเทียนแดงก้อมแดงดีดังน้ำข้างเหลื่อมไหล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 ลังลัง เสียงทานเทียนเขียวก้อนเขียวดีเงียบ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 คือดังปีกแมงทับเหลื่อมเงียบเงียบเหมือนดังบุตรสัมบาบันเย เอาละโจไว้เนียนครกันบันคำองค์พระเวสทรงธรรมรับเอาขันดอกไม้ประชาไทยเยินถวาย ลาสิกขาจากค่ายลัดสีเพศลาเสียนรับกาสาพื้นแพงพระแม่แจงจัดตอน พร้อมบางอ่อนมาศิลาลาสิกขาสิของเต่าเจ้าประชาพี่น้องในห้องก็เสื่อนสม ฟังเสียงแตกตอมตอมสมเจตนาปองไผก็ห้องห้องใสได้เที่ยวไผเรื่องลามพากันล้อนแลมยังในวันเดือนหนึ่งเอื้องขนึงวันหาวได้สมดาวเสื่อมกระใจ องค์พระเวทก็จึงได้เอื้อนสั่งภูมิสถานคอยสำลานลุง อยู่สถาสเตียนยัง มาเลยย้อยแขวนย้อยเดียลานดาสุมพักษาวัดนี้สุมพึกษาสาเสือคงมันเหมือนวัดสามยามเสียลาคืนห้องพระเสใสแก้วกัวก่อนดึง ให้คอยอยู่เที่ยงมันกันดกดัวเสื่อนเสมอ ให้คอยอยู่ดี เนื้อ มาหิงสาเสือกวางฟันละมอมมังทั้งกระแตกะหอกน้อยเยี่ยมสีห่างก็ห่างหาย เสียได้ดี อาสมหน่อยที่เคยนั่งบำเพ็ญ สิห่างเห็นว่ามีวันสิไว้หันขึ้นคอง เคยได้ส่งสนานลังในวังสังบกบัดนานิมสิมังก็ห่างหี จางว่าบุพเพสางสันมาแต่ดามน้อยได้เพิ่งพาเพียงเล็กน้อย เสียลาง ก่อนละเดือ ก่อนละเนื้อ สิลางก่อนละเดือ บัดนี้ตกไหลย้อนเสียก่อนจอนเรื่องพระเวทกับสู่เบื้องเมืองเขาเก่าหลัง ของนครอีกข้างดกเป็นเทือที่สองผองประชาบ่มีทุกข์อยู่สุขเกษมสางสมบูรณ์ด้วยผู้ชนะน้ำท่าทุกทั่วทวนเรื่องล้วนดอกมวลยิน นครกันกระส่วนเสียนสี่สิบแปดพระคาถาเวสสันตาของเมืองราชทมเต็มตั้ง นิติตังบนจอมฟ้ามรณาพ้นผ่านร้อยยี่สิบวัสการอาวสานสู่ฟ้าก็จบทวนโสกระบวน พันคาถาทวนทวนในส่วนสิบสามกันพันละนามาคบสู่ประการวสานสิ้น องค์มุนินจอมฟ้าพระสัทธาเทพโปรดชาดกตัดประกาศเสียนประชุมเรื่องก่อนกล่าว เพียขเวดูก่อนทานมวลมัวภิกษุสงฆ์แต่ละองค์นั้นคือไผ่บัดชาติเฮาเดียวนี้ กงสนใจข้าวเจียปิตุลงผู้โลกสากลับมาเป็นพระบิดาสีสุทโธธนาทานการนี้ประเสริฐสม พุทธดียอดโอมการก่อนพระชนนี้ คือพระศรีมายายอดยิ่งยิ่งอ่าง มันสีนางนงแก้วแววมณีสีสง่าคือยโสธราหรือพิมพามิงแก้วผู้ไก่เกียงเจ้าพัมเพียงชาลีบานบาดเบือง ชาลีราชบาดเบืองได้แก่พระลาหุนส่วนกันหาเป็นอุบลวันนาสง่าสีงามโกมชูชะโกพระไม้กับกายเป็นคู่แข่งเทวทัตผู้กันแกงกำสิเกี่ยวเกี่ยวพัง อามิตาชาตินานกับเกิดอุบัติมาหากเป็นนางกินจาบ่ละอาเวนตองคนทั้งผองข้าวเกียกลับคืนมาเป็นพวกทานเคยห่วมกินห่วมทาน บารมีก็รวมกุศลสร้างห่วมมา เวสสันดรเจ้าฟ้าภูเขาป่าวงกรก็คือเฮาตถาคตเทศนาจาวาน จับสำเนาพ่อ บรมคู่เทพประกาศพระเลวชาติไว้ ก็เพียงน้อย บ่ว่าหลายนั่นดอกน้ำสามทาง ม กาลยุ